สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับปาล์มมาทีไรไม้ต้องเข้าใหม่ทุกทีนะครับ มีพี่ๆหลายท่านบอกว่าปาล์มหาไม้เก่าหายากน่าสะสมมาฝากพี่ๆหน่อยนะครับผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับ ขอบอกว่าไม้เก่าน่าสะสมรอบนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใบยาวใบกลม โอ้โหใบบิดเกลียวนะครับ ผมหลากหลายเลยนะครับ รอบนี้
สีสวยมาก
สีสวยมากนะครับ หายากมากนะครับผม
ใช่ หายากมากค่ะ ขอบอกบางตัวมี มีน้อย มีน้อยมาก
ครับ วันนี้นะครับผมปาล์มจัดส่งให้ฟรีทุกกระถางนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ผมปลายทางทางเราไม่บวกเพิ่มนะครับ สามารถจ่ายเงินกันหน้าบ้านได้เลยนะครับ ผมอ่ะเริ่มกันที่กระถางแรกกันเลยนะครับ นี่ครับกระถางนี้อะไรเอ่ยกระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าสายบุรีนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ ใบยาวๆแบบนี้เลยสวยมากนะครับ ใบความยาวของใบนี่เกินสี่สิบเซนนะครับผมประ
ประมาณประมาณ
ประมาณสี่สิบเซนนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกระถางนี้มีชื่อว่าสายบุรีนะครับผมราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ สวยมากอ่ะวันนี้นะครับผมไม้ทุกกระถางราคาจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผม
ฟรีทุกกระถางค่ะ
ไม้เก่าหายากน่าสะสมนะครับผมนี่ครับกระถางนี้ครับผมสายบุรีนะครับผมสวยๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมต้นแข็งแรงนะครับ สวยมากนะครับผมนี่ครับ
สีสวยมากขอบอก
สายบุรีนะครับผม ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับผมเรือประพาสแสงจันทร์นะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับ
นานๆจะได้มาที
นานๆจะได้มาทีนะครับผมสวยมากนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมใบยาวนะครับผมปลายใบบิดเกลียวนะครับนี่ครับ เรือประพาสแสงจันทร์นะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะครับผม
มีกระถางเดียวนะคะ
ต่อไปครับผมเรือสุพรรณหงส์นะครับผมต้นที่หนึ่งครับวันนี้ได้มาสองกระถางนะครับสำหรับ
สุพรรณหงส์
สำหรับสุพรรณหงส์นะครับ นี่ครับ กระถางที่หนึ่งนะครับผมสุพรรณหงส์สวยมากนะครับผมใบยาวบิดเกลียวแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับเรือสุพรรณหงส์เนาะ
อืม
กระถางที่หนึ่งนะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปครับผม เรือสุพรรณหงส์กระถางที่สองนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับใบยาวบิดเกลียวสวยงามมากครับลูกค้ารอบนี้ได้มาแต่ไม้
สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับเรือสุพรรณหงส์กระถางที่สองนะครับ
น้ำตกค่ะ
ต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าน้ำตกไซโยกนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมน้ำตกไซโยกนะครับสีสวยมากใบยาวบิดเกลียวแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ แอดมินรอรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผม
นอกจากแอดมินหลับนะ
แอดมินหลับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวปาล์มรับสายเองนะครับ <laughs> กระถางต่อไปครับกระถางนี้มีชื่อว่า
โอเคโอเค
เพชรลัดหลวงนะครับผมเพชรลัดหลวงครับเป็นไม้เก่าที่ค่อนข้างหายากนะครับผม
หายากค่ะ วันนี้ไม้เก่าทั้งนั้นเลย
ไม่
หายากๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ค่อยมีจำนวนนะครับผมนานๆจะได้มาทีนึงนะครับผมสำหรับเพชรลัดหลวงนะครับนี่ครับใบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมยอดเดินดีสวยงามมากนะครับผมมีชื่อว่าเพชรลัดหลวงนะครับสวยๆเลย
อันนี้มีสองกระถางค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับผมรอบนี้ได้มาสองกระถางนะครับต้นใหญ่นะครับผมทศกัณฐ์นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับทศกัณฐ์กระถางที่หนึ่งนะครับกิ่งใหญ่มากนะครับผมลำต้นใหญ่มากใหญ่กว่านิ้วก้อยของปาล์มอีกนะครับ นี่ครับทศกัณฐ์กระถางที่หนึ่งนะครับผม สวยงามมากนะครับสีสวยๆเลยนะครับผมทศกัณฐ์ นะครับต่อไปครับผม ทศกัณฐ์กระถางที่สองนะครับต้นต้นที่สองนี่คือสวยมากสีจะกัดแจ่มกว่ากระถางแรกนะครับ นี่ครับใบสะโพกใหญ่นะครับผมใบปลายใบบิดเกลียวนะครับแล้วก็สีสวยมากนะครับจะกัดสีได้อีกนะครับผมเป็นไม้เก่าค่อนข้างหายากนะครับนี่ครับทศกัณฐ์กระถางที่สองนะครับนี่ให้ดูสีชัดๆนะครับผมดูลักษณะลำต้นนะครับ กิ่งใหญ่นะครับผมลำต้นแข็งแรงนะครับผมต้นแข็งแรงนะครับนี่ครับทศกัณฐ์กระถางที่สองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าด่านช้างนะครับเป็นไม้เก่าที่ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะครับผมรอบนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับ นี่ครับสวยๆเลยกัดสีได้สวยงามมากนะครับผมใบสะโพกใหญ่ปลายใบ บิดเล็กน้อยนะครับผมนี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมมีชื่อว่าด่านช้างนะครับผมสวยงามมากนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีทุกกระถางนะครับผม
สีนี่แสบตาเลย
สีแสบตาเลยนะครับผมให้ดูสีชัดๆนะครับสวยงามมากนะครับ ด่านช้างนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับแดงสุริยานะครับผมแดงสุริยาเป็นไม้เก่าที่ไม่ค่อยมีจำนวนนะครับ
ใช่หายาก
ค่อนข้างหายากนะครับผมแล้วก็สวยๆเลยนะครับ แดงสุริยาเป็นไม้ที่หลายๆคนกำลังตามหานะครับผม
ใช่ค่ะ
ที่หลายๆคนอยากได้นะครับรอบนี้ปาล์มก็จัดมาให้แล้วนะครับผมนี่ครับแดงสุริยานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ขอบอกว่าไม้รอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ไม่มีจำนวนหนา
ครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าเจ้าสินชัยนะครับผมเจ้าสินชัยนะครับไม้เก่าหายากนะครับยอดเดินดีนะครับผมสวยงามมากครับลูกค้าใบยาวนะครับผมปลายใบบิดเล็กน้อยนะครับผมนี่ครับลักษณะของใบนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ครับ เจ้าสินชัยนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับผมรีบได้รีบเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าไม้รอบนี้
ไม่มีจำนวน
ไม่มีจำนวนนะครับผมอันนี้อะไรเอ่ย
ปากน้ำโพ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าปากน้ำโพนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดนี่ไม่มีหล่นเลยนะครับผมเป็นไม้เก่าหายากนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมปากน้ำโพนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าสีเมืองนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยไม่ค่อยได้ยินชื่อกันใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นไม้เก่าค่อนข้าง ค่อนข้างไม่มีจำนวนแล้วก็หายาก
หายากค่ะ
นะครับผมสีเมืองนะครับผมสวยๆเลยนะครับเอาไปตั้งโชว์กันได้เลยนะครับผม นี่ครับ สีเมืองนะครับผม
สีเมืองแล้วก็เจ้าเมืองค่ะทีเนี้ย
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าเจ้าเมืองนะครับผมใบกลมลายสวยมากนะครับผมมีชื่อว่าเจ้าเมืองนะครับ นี่ครับ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดนี่ไม่มีหล่นเลยครับคุณลูกค้าสมบูรณ์มากนะครับกัดสีแดงสวยเลยนะครับผมนี่ครับผมเจ้าเมืองนะครับกัดสีแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าสวยๆเลยนะครับ มีชื่อว่าเจ้าเมืองนะครับผมนี่ครับ อ่ะให้ดูสีชัดๆอีกรอบนะครับผมสวยงามมากไม้ฟอร์มสวยนะครับผม นี่ครับ ต้นต่อไปครับ นี่ไม้ที่หลายๆท่านกำลังตามหานะครับผม ต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่ามณีเมฆขลานะครับผมมณีเมฆขลาเป็นไม้เก่าอย่างแน่นอนแล้วก็หายากอย่างแน่นอนนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ค่อยได้มานะครับผม ก็ตั้ง
อะไรอะไร
อะ
อย่าสะดุด
ก็ก็คือตั้งตั้งแต่ขายมาเพิ่งเพิ่งได้มาขายเป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่
สำหรับมณีเมฆขลานะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับไม่มีหล่นเลยความสูงของต้นนี้ประมาณ
ห้าสิบเซนได้ค่ะ
ห้าสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมมณีเมฆขลานะครับผมสวยงามมาก
คร่าวๆนะคะ ไม่ได้วัดอย่างเป็นทางการ แต่ต้นสูงค่ะ
นี่ครับผมมณีเมฆขลานะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับมีชื่อว่า กระบวยนาคนะครับผมนี่ครับใบกลมลายสวยๆเลยนะครับผมมีชื่อว่า กระบวยนาคนะครับผม แข็งแรงทุกต้นนะครับผมรับประกันเลยว่าแข็งแรงทุกต้นนะครับทางเรารับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นด้วยนะครับผม่
ใช ค่ะ
ถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะครับผมนี่ครับต้นนี้มีชื่อว่า กระบวยนาคนะครับผมสวยๆเลยนะครับ
แต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ขายมานี่ก็ยังไม่มีเคลมนะคะ
ต้น
ยังไม่มีเค็ม
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้สวยนะครับผม มีชื่อว่าอินทรชิตนะครับผมอินทรชิตนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดไม่มีหล่นเลยนะครับผมเป็นไม้ที่กัดสีสวยนะครับผมขอบใบเป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็จะกัดสีได้เข้มกว่านี้อีกนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับสวยๆเลยนะครับผมสำหรับอินทรชิตนะครับสวยมากนะครับผมนี่ครับ
สวยเต้เต้สวยเต้เต้
ต้นต่อไปครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าเจ้าเชียงตุงนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมเจ้าเชียงตุงนะครับใบสะโพกใหญ่นะครับผมใบยาวปลายใบบิดเกลียวนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสำหรับเจ้าเชียงตุงนะครับนี่ครับไม่มีจำนวนนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมอ่าให้ดูสีชัดๆนะครับผมดูลายดูลักษณะของใบนะครับผมสวยงามมากนะครับผมมีชื่อว่าเจ้าเชียงตุงนะครับ โอ้โหสวยมากสวยงามมาก นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้สามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับมีชื่อว่าอินเดียแดงนะครับผมหลายๆคน บอกว่าปาล์มหาอินเดียแดงให้หน่อยนะครับผม
วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะ
วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับได้ที่
มีกระถางเดียวค่ะ
ได้มากระถางเดียวครับคุณลูกค้าแล้วก็สวยมากนะครับผมใบยาวย้อยแบบนี้เลยนะครับผมปลายใบบิด เกลียวนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสำหรับอินเดียแดงนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับผมอินเดียแดงนะครับผมยอดเดินดีสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ไม้เก่าค่อนข้างหายากนะครับผมมีชื่อว่าหมื่นแพ้วนะครับผมหมื่นแพ้วนะครับนี่ครับลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลักษณะ เป็นใบกลมนะครับผมบางใบก็จะปลายใบบิดเล็กน้อยนะครับผมลายจุดแบบนี้นะครับผมเป็นไม้เก่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ครับเก็บสะสมได้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีจำนวนเนาะ
ไม่มีค่ะ
นะครับผมนี่ครับหมื่นแพ้วนะครับผม
หมดแล้วหมดเลยคลิปวิดีโอนี้หมดแล้วหมดเลยจ้ะสั่งต้นไหนได้ต้นนั้นเลย
สวยๆเลย
เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย ไม่มีอีกแล้ว
นะครับผม
หายากมันหายากมาก
นะครับหมื่นแพ้วนะครับผมต้นนี้
อุปราชละน้อง
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอุปราชระนองนะครับผมสวยงามมากนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับผมลายสวยมากนะครับผมมีชื่อว่าอุปราชระนองนะครับไม้น่าสะสมนะครับผมไม้เก่าน่าสะสมนะครับนี่ครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับอุปราชระนองนะครับผม อ่ะ ปิดท้ายยัง
ยังค่ะเหลืออีกสองกระถาง
อ่ะต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าฟอร์คอนนะครับผมฟอร์คอนต้นนี้มีสามกิ่งนะครับสวยมากนะครับผมกัดสีสวยมากนะครับกัดสีเป็นสีชมพูเข้มนะครับผมสีชมพูเข้มนะครับ สวยมากนะครับผมไม้ที่ หลายๆท่านอยากเห็น
ไม่มีแล้วนะ
นะครับผม รอบรอบที่แล้วได้มาสามกระถางนะไม่พอ
ไม่ไม่มีแล้วค่ะค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับผมสำหรับฟอร์คอนนะครับผมรอบนี้ได้มาหนึ่งกระถางนะครับผมแต่กระถางนี้ราคาจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฟอร์คอนนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทมีกระถางเดียวเนาะ
หมดแล้วค่ะ มีกระถางเดียว
นะครับผมกระถางนี้จะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับฟอร์คอน นะครับผมสวยมาก ต้นสุดท้ายนะครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าล้อมดาวนะครับผมรอบที่แล้วล้อมดาว ได้มาสองกระถางหมดนะครับรอบนี้ก็ได้มากระถางเดียวนะครับผมสำหรับล้อมดาว
หมด รอบนี้ได้มากระถางเดียว สีสวยด้วย
นะครับผมสีสวยด้วยใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ โทรมาได้เลยนะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้านะครับผมทางเราจะส่งให้ฟรีเนาะคลิปนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ